かまってかまって私にかまってかまってかまって私にかまってかまってかまって私にかまってかまってかまって私だけ。
คอลเลคชันคริสต์มาสใหม่ หนาวนี้กอดใคร หนาวไหมใส่เสื้อ WRK สิ สนับสนุนก็ได้ที่ลิงก์กลุ่มใต้คลิป และสิ้นปีนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับผม วันนี้เราจะมาพูดในส่วนของการขอเบ็ดจากซานต้ากันนั่นเองนะครับผม บอกก่อนว่าใครยังไม่ได้ดูคลิปนี้ ให้ดูคลิปนี้ก่อนที่คุณจะขอเบ็ด เพราะว่าคลิปนี้จะมีเนื้อหาที่เป็นประโยชน์อย่างมากกับการขอเบ็ดของเรานะครับผม บอกเลยว่ามีประโยชน์มากจริงๆสำหรับคนที่เวลยังไม่ถึงพันหรือคนที่ถึงพันแล้วเนี่ยแนะนำให้ดูก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปกดขอ ซึ่งเราสามารถขอเบ็ดได้อีกใน 2 วัน 15 ชั่วโมงนะทุกคน พอหมดเวลาตรงนี้ไปปุ๊บ เราจะไม่สามารถขอเบ็ดได้แล้วนั่นเองนะครับผม นี่คลิกเข้าไปเลยทุกคน ใครอยากขอก็พิมพ์ชื่อเบ็ดไปนะครับ ส่วนตัวผมยังไม่ได้ขอแล้วเดี๋ยวจะขอให้ดูในคลิปนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็คือพิมพ์ไปเลยนะทุกคน อย่างเช่น ผมอยากได้เบ็ดอะไรผมก็พิมพ์ไปเบ็ดโง่ๆนะครับ นี่อย่างนี้ก็ขอได้นะครับหยอก <laughs> คือเหมือนกับว่าเมื่อเราพิมพ์ชื่อเบ็ดไปแล้วเนี่ยมันไม่ถูกต้องอ่ะมันจะขึ้นว่าเบ็ดนี้ไม่มีอยู่นะครับให้เราพิมพ์ชื่อเบ็ดอื่น หรือเราพิมพ์ในส่วนของชื่อเบ็ด dev ไปเนี่ยก็ไม่ได้ทุกคนมันจะบอกว่าไม่สามารถขอเบ็ด dev ได้นั่นเองนะครับเพราะงั้นเนี่ยเบ็ดที่ขอได้เนี่ยมันก็จะขึ้นให้เรากดตกลงนั่นเอง ซึ่งพอเราพิมพ์เสร็จแล้วเนี่ยก็กดตรงนี้เพื่อขอเบ็ดได้เลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูด้วยในคลิปนี้อย่างที่บอกนั่นเอง แต่อันดับแรกผมต้องไปเลือกก่อนว่าผมจะเอาเบ็ดไหนนะครับตอนนี้ผมกำลังเลือกอยู่ว่าผมจะเอาในส่วนของ เคียวม่วงหรือน็อกโทนดีนะครับมี2เบ็ดที่ผมอยากได้นะตอนนี้คือ 2,500 ก็ไม่ได้อยากได้ทุกคนเพราะคิดว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเลเวลมัน up ไป 2,500 ก็อาจจะมีมาได้ใช้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่เบ็ดมันไม่ได้ดีขนาดนั้นสำหรับผมนะเอาเป็นว่าในส่วนของการขอเบ็ดเนี่ยพิมพ์ชื่อให้ถูกก็พอนะครับผมเบ็ดไหนที่มันมีคำว่า rod ต่อท้ายอย่างเช่นเดี๋ยวผมหาดูแป๊บหนึ่งเนี่ย random rod ทุกคนก็พิมพ์ random rod ไปนะครับแต่อันไหนที่มันไม่มี rod ตามหลังอ่ะก็ไม่ต้องพิมพ์ rod นะทุกคน คือไม่ใช่ว่าเอ้ยมันต้องมี rod ตามหลังป่ะพี่อย่างเช่นผมจะเอา Dream Breaker เนี่ยผมต้องพิมพ์ Dream Breaker rod หรือเปล่าหรือ rod Dream Breaker หรือเปล่าไม่ต้องนะทุกคนก็พิมพ์แค่ Dream Breaker เท่านั้นพอนะครับอ่ะแต่ส่วนที่มันน่าสนใจอย่างยิ่งในตอนนี้เนี่ยคือโดนเกรียนนะครับผมเองก็เป็นหนึ่งคนที่โดนเกรียนเช่นเดียวกันเพราะว่าไม่รู้ข้อมูลก่อนที่จะเอาไปบอกในส่วนคลิปที่แล้วที่ผมบอกว่าเอ้ยถ้ายังไม่ถึงเวลพันเนี่ยให้ขอเบ็ดพวกนี้มาใช้แล้วคุณสามารถใช้ได้เลยและใช้ได้ง่ายนะครับจริงๆแล้วเบ็ดเนี่ยเราสามารถขอได้ทุกเบ็ดเลย ไม่ว่าจะเวลอะไรสามารถขอได้หมดนะครับยกเว้นเบ็ด dev เบ็ด content creator แต่ทีนี้เนี่ยเราขอมาปุ๊บเราจะไม่สามารถใช้ได้นะครับจนกว่าเราจะเวลตามที่มันกำหนด อย่างเช่นผมเวล1ผมไปขอในส่วนของกีตาร์ฟ้ามานี่ผมขอเบ็ดนี้มากีตาร์ฟ้ามาใช่ไหมผมก็จะได้กีตาร์ฟ้ามาทุกคน แต่พอผมจะกดใช้มันจะบอกว่าคุณต้องเวล 1,000 ก่อนถึงจะสามารถใช้ได้นั่นเองนะครับอันนี้ไม่งงนะทุกคนก็คือคุณเวลเท่าไหร่ก็ได้คุณจะขอกีตาร์ฟ้าทิ้งไว้ก็ได้แล้วแต่คุณต้องไปเก็บเวลให้เวลพันจึงจะสามารถใช้กีตาร์ฟ้าได้นะครับส่วนคลิปที่แล้วที่ผมบอกว่าขอในส่วนของเบ็ดเนสมาใช่ไหมทุกคนปรากฏว่าโดนเกรียนครับผมโดนเกรียนนะครับมีหลายคนขอเบ็ดเนสไปแล้วแล้วพี่ มันไม่สามารถที่จะใช้เบ็ดเนสอันนี้ได้เพราะว่ามันต้องเวลพันคืออันนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะให้เวลพันจะสามารถใช้ได้เพราะว่าเบ็ดเนสปกติมันอยู่ใน black market แล้วมันไม่ได้จำกัดเวลในการซื้อมันแค่ต้องใช้เงินคุณมีเงินคุณซื้อคุณใช้ได้เลยเพราะงั้นเนี่ยผมก็เลยตีโพยตีพายไปว่าถ้าเกิดมันเอามาให้ขอมันก็ไม่ต้องใช้เวลป่ะทุกคนเพราะว่าตามหลักความเป็นจริงแล้วมันก็แค่ใช้เงินในการซื้อและใช้เบ็ดได้เลยไม่จะเวลเท่าไหร่ก็ใช้ได้แต่พอมันเอามาแจกปุ๊บมันต้องเวล 1,000 ขึ้นไปจึงจะสามารถใช้ได้นั่นเองนะครับเพราะงั้น ผมตัด choice เบ็ดเนสทิ้งไปได้เลย Tryhard ก็ทิ้งไปได้เลยนะครับเบ็ดเดียวที่ผมอยากให้ทุกคนขอนั่นก็คือกีตาร์ฟ้านะครับผมอย่างที่บอกว่ามันดีมากจริงๆมาเข้าลัทธิเดียวกันตอนนี้กีตาร์ฟ้าเต็มเซิร์ฟแล้วนะครับ <laughs> มาเข้าลัทธิเดียวกันบอกเลยว่ากีตาร์ฟ้ามันดีในหลายๆอย่างนะครับรวมกระทั่งการปล่อยฟาร์มบอกเลยว่าปล่อยฟาร์มได้ดีไม่ต้องนั่งตกเองนะครับแต่ไม่ได้สอนไปหากันเอาเองแต่บอกเลยว่ากีตาร์ฟ้ามันดีจริงๆทุกคนแต่สำหรับใครที่มีกีตาร์ฟ้าแล้วก็เชิญครับเชิญเบ็ดอื่นได้เลยอันนี้แล้วแต่ความชอบของส่วนบุคคลว่าอยากได้เบ็ดไหนบางคนเนี่ยเขาก็เอา 2,500 บางคนเอาเบ็ดที่ตก cosmic ได้บางคนเอาเบ็ดเคียวก็มีเคียวม่วงอันเนี้ยก็แล้วแต่ทุกคนนะครับคือมันไม่มีผิดไม่มีถูกมันแล้วแต่ว่าน้องๆอยากได้อันไหนนั่นเองนะครับแต่ใครที่ยังไม่เวล 1,000 เนี่ยมันจะมีอยู่เบ็ดหนึ่งที่สามารถขอและใช้ได้เลยและดีมากๆนะครับนั่นก็คือเบ็ดธนูนั่นเองนะครับนี่เบ็ดอีเวนต์นี้เลยซึ่งก็นั่นแหละ เดี๋ยวผมว่าจะลองสมัครตัวไก่แล้วลองขอเบ็ดธนูดูแล้วเดี๋ยวลองดูว่าผมจะได้เบ็ดธนูแล้วใช้ได้เลยไหมถ้าเกิดมันใช้ได้เลยเนี่ยผมบอกเลยว่า โอ้โห โกงนะทุกคนเบ็ดธนูโกงมากนะครับเนื่องด้วยเบ็ดธนูเนี่ยมันตกปลาได้ง่ายจัดเลยนะทุกคนผมบอกเลยเดี๋ยวผมลองตกให้ดูแล้วเกิดมาใช้ช่วงต้นเกมเนี่ยก็ง่ายแต่ว่ามันจะเป็นเบ็ดที่หาได้อยู่นะทุกคนแต่ถามว่าอุ้ยถ้าคุณเลเวลน้อยเนี่ยเอาเบ็ดไหนดีก็นี่เลยที่แบบเอามาแล้วใช้ได้เลยอ่ะผมแนะนำเบ็ดธนูนะครับเนี่ยเดี๋ยวลองดูตกปุ๊บแล้วมันสามารถยิงได้ถ้าเกิดเราใส่ในส่วนของแบบเฮอร์คิวลีนแบบผมเนี่ยดูนะยิงเปี้ยง เปี้ยงอ่ะเนี่ยขึ้นแล้วยังไม่ได้ทันยิงเลยคือยิงไม่กี่ทีอ่ะมันได้ปลาแล้วเว้ยทุกคน คือจะติดลบเยอะแค่ไหนเนี่ยยิงแต่ละทีที่มันขึ้นเยอะมากเนี่ย เห็นปะ ได้มาแบบชิลๆเลยเพราะงั้นเนี่ยเบ็ดธนูคืออีกหนึ่งเบ็ดที่น่าหาถ้าเกิดใครยังไม่เวลพันแล้วแบบอยากได้เบ็ดแล้วใช้ได้เลยอะนะ ดีมากๆนะครับสำหรับเบ็ดธนูอ่ะเดี๋ยวผมลองหาตัวไก่แล้วลองไปขอเบ็ดธนูดูว่ามันจะเป็นยังไงว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับว่าเขาปรับหรือยังบางทีเนี่ยเขาอาจจะปรับแล้วให้ใช้ไม่ได้ก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวไปดูกันในรหัสไก่ละกันปะ อ่ะมาทุกคนนี่คือตัวใหม่ของแท้แบบใหม่เลยนะครับ <laughs> ซึ่งนี่โอ้โหก็มีใหม่เช่นเดียวกันที่เขาสมัครกันมาใหม่เยอะเหมือนกันเพื่อขอเบ็ดนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะลองขอให้ดูว่าเบ็ดธนูเนี่ยมันขอได้แล้วมันก็ขอดีเหมือนกันแล้วก็ใช้ได้ดีเหมือนกันนี่แล้วก็ส่วนตัวมีคนขอเบ็ดตก cosmic ด้วยแล้วก็สามารถใช้ได้เลยนะทุกคนนี่เห็นไหมที่หลังเขาอันนี้คือเบ็ดตก cosmic นะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่าก็ ไม่น่าดีอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ถามว่าเก็บไว้ไหมก็ดีนะครับเก็บไว้ก็ดีเผื่อแบบบางทีมันต้องใช้อะไรเงี้ยแต่ว่าต้องเป็นตัวไก่อะไรเงี้ยเก็บไว้ในตัวไก่อะไรเงี้ยทุกคน เพราะตอนนี้ตัวไก่เยอะมากผมบอกเลยนะครับ จริงๆผมว่ามันไม่ควรทำแบบนี้นะครับแบบว่าเวลอะไรขอก็ได้อะพอมันเป็นอย่างเงี้ยแน่นอนว่าการปั๊มตัวไก่เนี่ยเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ <laughs> เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะมาขอเบ็ดคันธนูให้ดูนะครับว่ามันขอและใช้ได้เลยหรือเปล่าแล้วก็มันดีขนาดไหนถ้าเกิดเราได้เบ็ดธนูมาใช้ตั้งแต่ต้นนะครับผมนี่ทุกคนปุ๊บชื่อเบ็ดธนูนะครับชื่อนี้เลยเดี๋ยวเรามากดขอกันเลยกดป้ายไปปั๊บ แล้วถามว่าคุณแน่ใจเหรอถ้าแน่ใจให้กดอีกทีหนึ่งนะครับผมปาบเข้าไป แล้วก็กดอีกทีหนึ่งปาบเข้าไปเรียบร้อยนะครับ มาดูกันตื้อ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  เนี่ยเราก็จะได้เบ็ดมาเลยแบบง่ายๆนะทุกคนคือได้แบบง่ายจริงนะไม่ต้องทำ quest ไม่ต้องทำอะไรเลย <laughs> ผมว่ายอดผู้เล่นขึ้นเยอะแน่นอนเพราะว่าการขอเบ็ดนี่แหละ นี่ซันต้าก็จะอ่านนิดหนึ่งนะครับ เบ็ดนี้นี่มันมีไหมถ้ามีก็เดี๋ยวให้นะไอ้หนู มาดูกันทุกคนเนี่ย แล้วก็รอซันต้าโยนมาให้นะครับมันจะมีกล่องของขวัญตกลงมานะนี่มาแล้วทุกคนเริ่มแล้วเริ่มแล้วฟิว ต๊อกนี่ใส่หัวเราปุ๊บ เปิดออกมาแท้แด เบ็ดธนู <laughs> โอ้โห easy quest ไม่ต้องทำใช้ได้เลยไหมใช้ได้เลยนะครับผมบอกเลยว่า ถ้าเริ่มต้นมาจริงๆเนี่ยเบ็ดเนี้ยคือดีมากทุกคนและแถมเป็นเบ็ด limited นะครับถ้าเกิดอีเวนต์คริสต์มาสจบไปเนี่ยเราจะไม่สามารถขอเบ็ดธนูได้แล้วนะครับเพราะงั้นเนี่ย ใครที่เพิ่งเข้ามาเล่นหรือว่าแบบหาเบ็ดที่สามารถใช้ได้เลยก่อนที่แบบจะเวลพันเนี่ยผมแนะนำว่าเบ็ดธนูนะครับส่วนใครที่แบบไม่ซีและเป็นตัวหลักและยังไม่เวลพันเนี่ยผมก็แนะนำเป็นกีตาร์ฟ้ากีตาร์ฟ้าไปเก็บให้เลเวลพันแล้วก็ใช้นะครับผมถ้าเกิดสมมติว่าเรายังเวลไม่ถึงเนี่ยมันจะใช้ไม่ได้นะทุกคนเราต้องเวลพันก่อนแต่เราสามารถขอได้ ไม่งงกันนะทุกคนไม่งงกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองตกให้ดูว่าเบ็ดธนูมันดียังไงอ่ะรอบ2แล้ว <laughs> เนี่ยคือเริ่มต้นมันก็ตกได้ทุกคนแล้วมันตกง่ายนะครับ เขย่าแค่แป๊บเดียวแล้วก็เนี่ย ชาร์จยิงปิ้วปิ้วเนี่ยเห็นปะ โคตรจะง่ายทุกคน ก็นั่นแหละผมถึงบอกว่าถ้าเกิดเริ่มต้นมาไม่รู้จะเอาเบ็ดอะไรแล้วแบบเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยผมก็แนะนำว่าเบ็ดธนูเลยนะครับดีที่สุดนั่นเองก็สุดๆนะครับสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นนะแนะนำเบ็ดนี้เท่านั้นและแถมได้กลายพันธุ์คูณ10ที่แพงอีกด้วยสามารถใช้ฟาร์มเงินได้เลยตกปลาเร็วทำรอบเร็วคือเยี่ยมจบในตัวเดียวนะครับในเบ็ดเดียวไม่ได้ในตัวเดียวเพราะงั้นเริ่มต้นมาอยากใช้เบ็ดได้แนะนำเบ็ดธนูนะครับชื่อก็ตามที่ผมพิมพ์ไปเลยลองย้อนกลับไปดูได้นะครับผมแต่ส่วนตัวผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะเอาตัวไก่ตัวหนึ่งเอาเบ็ด cosmic เอาไว้นะทุกคนเผื่อบางทีมันอาจจะต้องใช้ในอนาคตเพราะงั้นเดี๋ยวว่าจะแอบเก็บไว้เบ็ดหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันนะครับอ่ะกลับมาตัวหลักกันนะทุกคนซึ่งอย่างที่บอกว่าเริ่มต้นถ้าไม่รู้จะขอเบ็ดอะไรและเวลน้อยอยู่แนะนำเบ็ดธนูนะครับส่วนเดี๋ยวผมจะมาขอเบ็ด เคียวม่วงแล้วกันผมตัดสินใจแล้วผมจะเอาเคียวม่วงนะครับเพราะว่า1คือมันสวย2คือมันสวยและ3คือมันสวยนะครับ <laughs> ถึงมันจะไม่ได้ดีเท่าน็อกโทนก็เถอะนะ ถึงน็อกโทนมันจะได้กลายพันธุ์แพงแต่ผมจะเอาเคียวม่วง เอ้ยทุกคนผมบอกผิดไปนิดนึง ลืมไปว่ากลายพันธุ์ ของเบ็ดธนูอ่ะมันคูณแค่9นะครับ ตอนแรกบอกคูณ10ใช่ปะบอกผิดมันคูณ9นะครับอ่ะเดี๋ยวมาขอเคียวม่วงกันดีกว่านี่ชื่อมันปั๊บชื่อนี้นะทุกคนผมก๊อปวางแบบเป๊ะๆ <laughs> ใครที่จะขอเคียวม่วงขอตามผมชื่อนี้พิมพ์ตามได้เลยนะครับกดไปทีนึงปุ๊บมาถามว่าชัวร์หรือเปล่าถ้าไม่ชัวร์ก็เปลี่ยนเบ็ดยังทันนะครับผม แต่ผมจะเอาเคียวม่วงผมชัวร์ไปเลย ย่า เอามาซานต้านี่FRONGWRK ครับส่งไปแล้วนะครับตื้อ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  มาแล้วปัก <laughs> มันทับหัวพี่ ทาดามาแล้วแล้วผมปิดเอฟเฟกต์อุ้ย แอดมินพิมพ์อะไรเรามาใช้เคียวม่วงกันก่อนดีกว่านะครับ นี่ได้มาแล้วทุกคน ทาดาโอ้โหโคตรเท่ เท่จัดนะครับสรุปแล้วเราเลือกเบ็ดเคียวม่วงมานั่นเองนะ <laughs> คือส่วนตัวผมว่ามันดีไงมันกลายพันธุ์คูณ4อ่ะได้เกือบ 100% นะทุกคน ก็เลยคิดว่าเบ็ดนี้แหละน่าจะโอเคที่สุดแล้วนะครับสำหรับผม อีกอย่างคือก็ชอบตรงที่ว่ามันสวยด้วยนะเนี่ย คือมันสวยจริงๆนะทุกคนดูดิ เห็นเขาบอกว่ามันมาจากเกมเกมหนึ่งด้วยซึ่งผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะหรือว่ามาจากอนิเมะอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ โอเคก็นั่นแหละทุกคนขอเบ็ดมันก็จะประมาณนี้นะครับอย่างที่บอกว่าเวลเท่าไหร่ก็สามารถขอเบ็ดนั้นได้แต่ว่าถ้าขอมาแล้วใช้ไม่ได้แสดงว่าเลเวลคุณยังไม่ถึงเกณฑ์ที่มันได้ใช้เบ็ดนั้นๆอย่างเช่นขอกีตาร์ฟ้ามาก็ต้องเวลพันถึงจะสามารถขอได้ถึงจะสามารถใช้ได้นะครับก็จะประมาณนี้สำหรับการขอเบ็ดทุกคน แนะนำถ้าเกิดไม่ได้ซีเรื่องการใช้เบ็ดขนาดนั้นขอกีตาร์ฟ้าเก็บไว้ดีกว่านะครับหรือจะเป็นเคียวม่วงน็อกโทนอะไรอย่างเงี้ยเก็บไว้ดีกว่านะทุกคน ดีกว่าแบบมาขอเบ็ดธนูซึ่งเบ็ดธนูเนี่ยที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยมันสามารถทำได้อยู่นะตอนนี้แล้วมันไม่ได้ทำยากขนาดนั้นเลยทำง่ายมากๆแต่ถ้าเกิดใครที่อยากได้เบ็ดมาแล้วใช้เลยแบบว่าใช้งานแล้วแบบขี้เกียจมาทำ quest ธนูเนี่ยก็ขอเบ็ดธนูเพื่อใช้การเริ่มต้นได้มันจะดีที่สุดนะครับเพราะว่าเบ็ดธนูเนี่ยมันใช้ง่ายจริงๆได้ปลาง่ายได้กลายพันธุ์แพงคือมันครบเครื่องอะเอาง่ายๆสำหรับเบ็ดมันและเกิดขอไปแล้วจดหมายจะหายไปนะครับผมอย่าลืมขอก่อน2 วันประมาณ2 วันกว่าจริงๆประมาณวันที่26อะก่อนวันที่26คือดีที่สุดนะทุกคนรีบขอก่อนวันที่26ถ้าเกิดมันหายไปแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถขอได้เลยนั่นเองนะครับ ก็นั่นแหละทุกคนสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้มาบอกให้เข้าใจกันเกี่ยวกับการขอเบ็ดนั่นเองพิมพ์ชื่อเบ็ดไปตรงๆแค่นั้นทุกคนเบ็ดมันพิมพ์ยังไงพิมพ์อย่างนั้นไม่ต้องเติม rod ไม่ต้องเติมอะไรแต่เบ็ดไหนที่มันมีคำว่า rod ก็แค่เติมคำว่า rod เข้าไปตามชื่อเบ็ดแค่นั้นเองนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าเวลเท่าไหร่ก็ขอเบ็ดได้สมัครใหม่มาก็ขอได้นะครับแต่มันจะมีข้อเสียนิดนึงสำหรับคนที่แบบเอ้ยผมอุตส่าห์ทำเบ็ดนี้ทำ quest มาตั้งนานอย่างเงี้ยแล้วคุณมาแจกฟรีๆอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกน่าน้อยใจสำหรับคนที่นั่งทำ quest แบบโห อย่างหนักสุดท้ายมาแจกฟรี อะ และที่ทำไปทำเพื่ออะไรใช่ไหมนั่นแหละมันก็แล้วแต่มุมมองแต่ละคนทุกคนแต่เขาเอามาแจกฟรีก็ขอไปเถอะนะครับไม่ต้องคิดมากอย่างน้อยเรามีเบ็ดนี้แล้วเราก็ไปขอเบ็ดอื่นได้เช่นเดียวกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนหวังว่าทุกคนจะขอเบ็ดที่ตัวเองชอบได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับอย่าพิมพ์ผิดก็พอแล้วก็คลิปนี้ประมาณนี้สุขสันต์วันคริสต์มาสล่วงหน้าด้วยแล้วกันนะครับขอให้เป็นปีที่ดีแล้วก็ขอให้ปีหน้าของทุกคนเป็นปีที่ดีเช่นเดียวกันแล้วก็มีความสุขมากๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันใครที่ชื่นชอบก็ลืมฟังกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายอย่าเจอเกลือครับ